สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีจัดขึ้นที่ลานจอดรถช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดถึงบ้านท่านเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับ ให้อะไรที่แตกต่างนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับแล้วก็ทำให้ลมหายใจสดชื่นสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเก้าชนิดนะครับต้องยกให้สมุนไพรไทยไผ่นะครับยาสีฟันที่มาแรงที่สุดในเพลานี้นะครับแล้วก็อีกผู้ให้การสนับสนุนนะครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดสาย บี พบกันระหว่างทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรทองขวัญกอซอยตันนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นล็อกตีครับวันนี้เจอทางด้านเพชรทองขวัญกอซอยตันนะครับก็ถือว่าเป็นมวยจากแดนทักษิณนะครับจากภูเก็ตครับวันนี้เจอกับมวยสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นี่คือตัวแปรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านภูมิใจไทยกันบ้างนะครับว่าฟอร์มหลังเป็นไงบ้างนะครับฟอร์มหลังของภูมิใจไทยนะครับก็ชนะคะแนนกสิกรนายกเอท่าสาราเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ลุมพินีแล้วก็แพ้คะแนนยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนเพชรนำชัยออสตึกแดงเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชนะ ที เค โอ สี่ วสันต์เล็กสมศักดิ์ก่อสร้างเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ไปชนะน็อกน้องโอชอเรืองลำเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนให้กับแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เวทีมวยรังสิตแบบชูสวนนะครับสิบหนึ่งนะครับชูสวนในวันนั้นแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับต้องเคารพในการตัดสินนะครับส่วนทางด้านเพชรทองขวัญกอซอยตันนะครับนักชกจากภูเก็ตรายนี้นะครับค่ายเก่าก็คือสิงห์มวยไทยหรือสกุลพันธ์ภูเก็ตนะครับเป็นนักชกจากเมืองภูเก็ตนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนมนัสชัย มนัสนะครับกจันหุนีนะครับเมื่อที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนยอดชนะเพชรเอนนี่มวยไทย เมื่อที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดตรัง ชนะนอกแสนชัย จิตเมืองนนท์เมื่อที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับซึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สาย บี ผมออกไปที่ทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข้าในอาชีพล็อกตีวันนี้เสียบ กระจายแน่นอนนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านภูมิใจไทยปกรณ์พรสุรินทร์นะครับส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับวันนี้ก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สาย บี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือหรือชื่อเก่าก็คือเจ้าฟ้ามงคลสอพัฒนานะครับนักชกจากนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนะครับวันนี้เจอทางด้านอำนาจเดชศิษย์นายกโมดนะครับทุ่งสงนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือหรือเจ้าฟ้ามงคลสอพัฒนากันบ้างนะครับก็ไปชนะน็อก ปอปางใส่นะครับสิทธิ์เกียรติเผชิญที่ นครราชสีมาครับแล้วก็ไปชนะคะแนนโฮมเกียรติพรเทพที่จังหวัดชัยภูมิชนะน็อก ยกมณีสิทธิเพชรมณีในยกที่สี่ที่จังหวัดโคราชแล้วก็ไปชนะคะแนนยอดน้ำเหนือกิจ ต่อชายทุ่งนะครับเมื่อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ตุลาคมสอง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกมรกตแดงสอเดชพันธ์เมื่อที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดนครราชสีมาครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอำนาจเดชศิษย์นายกโมดทุ่งสงกันบ้างนะครับครับก็ชนะคะแนนชลวันเกียรติทรงเดชเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับชนะคะแนนเกาะแก้วจิมมี่ไฟแรงเมื่อที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชนะคะแนนชลวันเกียรติทรงเดชเมื่อที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ ลุมพินีชนะคะแนนพลังหนุ่ม เกียรติชัยยุทธเมื่อที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สงขลาแล้วก็ชนะคะแนนฟ้าเพชร เลือดแปดริ้ววันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็แพ้คะแนนให้กับเพชรนำชัยวิรพลมวยไทยยิมเมื่อที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพลอยขาวจอพัชริยากีฬาสยามเมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดทุ่งสงนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในรายการนะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับ ก็มีสารวัตรเสือนะครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ชื่อเก่าคือฟ้ามงคลสอพัฒนากระดูกมวยนี่แข็งโป๊กนะครับคู่ที่สองในรายการนะครับผม บอกว่า เพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือนี่เรียกว่าพระเอกภูธรประจำภาคอีสานนะครับสูงยาวเข่าดีครับบูดุดันครับเข่าในแทงเสียบอกแน่นอนนะครับวันนี้คู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับคู่ที่สองในรายการเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่สามในรายการเลยนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับวันนี้เจอทางด้านกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีนะครับหรือเจ้าทมินดำอวันเชิดนะครับนักชกจากเมืองคแมนะครับประเทศกัมพูชาวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ก็ทั้งคู่ ก็ถือว่า เป็นมวยบู๊ดุดันด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับก็ชนะคะแนน เพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเมื่อที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเมื่อที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เวทีหาดใหญ่ไปชนะนอกตวงทรัพย์สสละชีพเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดนนทบุรีชนะน็อกโดมพลันชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดแล้วก็ไป ชนะคะแนนกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีเมื่อที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับทางด้านชาติชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีหรือเจ้าทมินดำอวันเชิดกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเมื่อที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลุมพินีแล้วก็แพ้คะแนนเพชรมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ชนะน็อกอาติงนักชกจีนที่วันแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ชนะคะแนนกำชัยพอหลักบุญเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่วิกหมอชิดไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์เมื่อที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า หกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในรายการนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีครับวันนี้จะกลับมาล้างตาครับ วันนั้นคาใจวันนี้ซ้อมมาดีเตรียมตัวมาสู้ครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีนะครับเป็นมวยรุ่นพี่เตะขาเจาะยางปล่อยหมัด ครับวันนี้น่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านกาก้าแปะมินบุรีนะครับคู่ที่สี่ในรายการเลยนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์หรือสองคมศักดิ์หอมศิลป์เก่านะครับดีกีก็แชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือเจ้าเลยาปออ่อนนุชหรือเลยาอันสุขุมวิทนะครับมวยของพี่อันนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับวันนี้เจอกันทางด้านนักชกจาก อีสานนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลัง ครับก่อนที่ดูฟอร์มหลังครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังของทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับก็มีแพ้มีชนะครับก็แพ้คะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดนนทบุรีชนะคะแนนหยกพลันชัยเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขที่เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่วิกหมอชิดแล้วก็ไปชนะคะแนนหยกพลันชัยวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดสงขลาแล้วก็มาชนะคะแนน วันชนะนอนฤศรเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรวสรบอยบางนาเมื่อวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ลุมพินีโดนเข่าลอยเข้าไปนะครับวันนั้นถึงกับน็อกเลยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือเลยาอันสุขุมวิทหรือเลยาปออ่อนนุชกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ธนากรสเตเดียมในยกที่สามนะครับแล้วก็มาชนะน็อกปากกาเหล็กต่อหลักสองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินในยกที่สี่นะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับทางด้านยอดทองไทยปอเตลกุลนะครับหรือยอดทองไทยสอสมหมายวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน ชาญคิดอพิมลศรีวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้ หกสิบสี่ ที่ลุมพินีนะครับครับก็นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับสำหรับคู่ที่สี่ในรายวันในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพมีหมัดมีศอกแล้วก็มีวินาทีทองเก่าเก๋าเกมวันนี้ผมมองว่าสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับจับในดีตีเข่าอยู่แน่นอนครับคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยรวยรวยเฮงเฮงนะครับรับทรัพย์กลับบ้านนะครับสวัสดีครับ